โอ้ฝรั่งแตกยอดงามแฮงเนาะ
ฝรั่งหยัง
ฝรั่งอยุธยากับศรีสะเกษ3ฝรั่งแดง
พริก โอ้เสียงระงมเลย จักเสียงอิหยังแหน่ เสียงหยังวะ อันนั้น เสียงนี้ได้แม่นี่ เสียงเขียด เขียดอีขาวนี่นะ ขายาว ฮ้องนี่ ซ้าย คือฮ้องดังแท้ ตัวน้อยๆ ท่อ ขี้มือนี่ก็ฮ้องดัง โอ้ ท่ามกลางความมืด บ่ต้องเบิ่งภาพครับพี่น้อง ฟังแต่เสียงเอา
ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยหญ้าเนี่ย ต้องต้นใหญ่แน่ๆเลย
ฟังแต่เสียง ไม่ต้องดูภาพ ให้เสียงบรรยาย
นี่ไงหมามันจับเขียดได้แล้วนี่ ดูดูดู ดู
บ่งาม
นี่ไงเป็นดอกแล้วนี่ นี่นี่บักถั่ว
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ อ่อนอยู่
นี่ไง นี่ได้ตำพรุ่งนี้
อย่าพึ่ง บ่ บ่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
นี่ได้ตำแล้วนี่
นี่ล่ะ มันสูงส่ำนี่ล่ะ เฮ็ดห้าง
อุ้ย มด มด
เฮ็ดห้างขึ้นไปก็บ่มีผลหยัง หยังวะ
นี่ไง นี่ ไม่มัดขึ้นนี่ เห็นไหมนี่ ไม่ไปโผล่สิ มันนี่แก้วมันสิหกวะนี่
บ่
ดูอันนั้นสิ เอาอันกระทบลกสิ
เอาฝุ่นใส่อีก เพิ่มฝุ่นใส่อีก เอาฝุ่น เอาใบไม้ใส่อันนี้ของมันนี่ แล้วก็ให้ฮากมันลงอยู่ลุ่มเลย หามาออก
สามหน่วย
โอ้ เอาหมูแดงมานี่บ่ เอาหมูแดงมานี่บ่
นี่ไงดอก นี่ นี่ นี่ดอกนี่
เอาหมูแดงมาบ่
ไม่ มากัดคน
เพราะว่ามันมักเด้ ไปกระทกโลก อู้ ถือไว้
มันแตกก็ มันหลุด ไป สิเอาไปให้แก้วนะ เดินไป ไปดูสาพุ่น
ถือไว้ ถือไว้ซื่อดอก มีเสียง มึงถ่าย ไป ถือมา โอ้ บ่เห็นหยังเลย
นี่ต้นหอม ต้นหอมไปแยกใส่กระถาง ใส่ปุ๋ยใบใหญ่ นี่วันพรุ่งนี้ต้องมาตัดตรงนี้นี่ ช่างคงตัดให้ไม่ได้
แต่ว่าเพิ่นนี่ สีเพิ่นนี่จักเป็นจั่งใด มันคือขาวโอโลด มันเป็นหยัง ต้นหยังก็ค่อย
ส้มโอ
เออ เป็นสีขาวสีเขียวไป
มันอยู่ในร่มไหม
อาจจะแม่น
นี่อะโวคาโดต้นนี้ตายซะนี่
ตายต้องถืกน้ำ ใกล้น้ำหลายนี่มันตาย
ต้นอื่นก็ถูกนะ
ถูกแต่มันต้นใหญ่ไง แต่ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งว่าเด้อ ถ้าน้ำขึ้นมาสูงๆ นี่ นี่มีสิทธิ์เนี่ย จั่งว่าเจ้าปลูกใกล้แม่น้ำโพด เจ้าว่าสิบ่ท่วม บ่ท่วม เห็นบ่
เดี๋ยวก็ได้ถมนี่ ถมอีกเบิ่งโลด
ท่วมบ่ท่วม เห็นบ่ ยามน้ำขึ้นมาท่วมอีหลีจั่งว่า
นึกว่ามันจะไม่มาเยอะขนาดนี้
โอ้ย งานนามันก็ส่ำนี้อยู่แล้วไง งานนาเขาคือเท่ากับนี้ นี่เราคูณขึ้นเฉยๆ
ไม่ ปีที่แล้วน่ะมันยังไม่สูงเท่านี้เลย
ไอ้ตัวนี้มันสูงอยู่แล้วนี่ ตรงนี้นี่
ก็ปีที่แล้วมันไม่ได้สูงขึ้นป่านนี้
โอ้ กบ กบกระโดดตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ดิ เพิ่นนี่โป่งแล้วเว้ย <laughs> นี่
เอาไปกิน
บ้านเก่าวะ
เอาไปกิน
ที่ว่าให้กินนี่คือ ถ้าขึ้นแบบนี้ พอขึ้นมาอีกนี่ ให้กินได้ตรงนี้นี่ คือฐานมันนี่ อันนี้ ตัวนี้ก็ยังถือว่าบ่สำเร็จนี่
จริงๆ ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วบ่นะ
บ่ อันเดียวนั่นล่ะ เออ อันสองอัน
นั่นไง
เออ คือสองอันนี้ขึ้น
นี่ พรุ่งนี้เอาไปชิม
บ่ นี่ ขึ้นมาคู่ตรงนี้นี่ หมายความว่ามันใหญ่ ต่อจากนี้ไปนี่ เจ้าสิบ่ทนแต่สิกิน คือถ้าจั่งซี้นี่ มันสิรับแสงรับแดดนะ มันสิขึ้นนี้นิดเดียวนี่ เราต้องถ่ามันอีก บ่ได้กู้อันเบ็ด กบเฮาก็กบลาวนะ เอามาปล่อยสามสี่ห้าตัว
ไปอย่างเงี้ยแหละ
ขี้เว้ย เพิ่นปรุงอยู่เนาะ ยอดหนึ่ง นี่เบิ่งอันตัวนั้นน่ะ อันนั้น มันจะขี้เสื่องๆ ด้วยนะ นี่ต้นผัก
นี่ที่จริงต้องเอาใบก้ามปูกับฟางมาใส่เนาะ
เอาใส่อีก
ใส่ให้มัน
คือตัวนี้นี่ นี่ บัดนี้ถ้าเบิ่ง บัดนี้เฮาถ้าซับกินอย่างเดียว ขอตัวนี้เป็นฐานมันแหละ มันสูงแล้วนี่ เออ พอมันรับแสงแล้วมันสิทำให้รับแสงแล้วลงไปหาฮากมัน แต่ตัวนี้กินบ่ได้นี่ ถ้าตัดแล้วมันก็บ่ขึ้นนี่ มันน้อย อันนี้กัน ตัวนี้โอเคแล้วนี่ โอเคแล้วนี่ พอขึ้นมานี่สามารถกินได้เลย ข่าใหญ่ ว่าเพิ่นสิตาย สุดท้ายเพิ่นขึ้นมาคือเก่า ค่อยเอามาย้าย ต้นอีโฮมเนี่ยให้ขึ้นเด้